ครับผมจะมาแนะนำเรื่องการเข้าไปตรวจสอบการบันทึกข้อมูลของโรงเรียนนะครับ ให้ทีมหนุนเสริม รบกวนทีมหนุนเสริมช่วยตรวจสอบตรงนี้นะครับ ให้ท่านเข้าไปใน User ของท่านนะครับ แล้วก็ มันมีเมนู 2 เมนูนะครับ เมนูแรกเลยก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นเมนู กระดานข่าวสารนะครับ ใน เขาเรียกว่าการ์ด 8 ตัวเนี่ยมันจะมี เรื่องการบันทึกโครงการนะครับ จะเห็นว่าภาคกลางในตอนนี้ส่งโครงการโรงเรียนเนี่ยส่งแล้ว 32 โรง ส่วน โครงการคลัสเตอร์เนี่ยส่งมาแล้ว 24 คลัสเตอร์ ภาคอีสานส่งมา 13 คลัสเตอร์ ภาคเหนือส่งมา 8 คลัสเตอร์ ภาคใต้ส่งมา 2 คลัสเตอร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเข้าหนุนเสริมนะครับในโรงเรียนภาคกลางหนุนเสริมไปแล้ว 18 โรง ภาคอีสานหนุนเสริมไปแล้ว 8 โรงนะครับ ภาคเหนือยังไม่ได้ไปหนุนเสริมนะครับ ภาคใต้เข้าไปแล้ว 12 โรงนะครับ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นการบันทึกข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน อันนี้ก็ มันจะมีอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคือยังไม่บันทึกโครงการนะครับ ตอนนี้ มีอยู่ 11% กว่าๆ 83 โรงเรียนนะครับ อันที่ 2 มีอยู่ 114 โรงนะครับ ยืนยันข้อมูลแล้วนะครับ อันที่ 3 อยู่ระหว่างบันทึกข้อมูลนะครับ อยากจะให้เป็นสีส้มทั้งหมดนะครับ อยากจะให้เป็นสีส้มทั้งหมด แต่ตรงนี้ก็มีบันทึกข้อมูลนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ เปลี่ยนสถานะให้เป็น ยืนยัน ข้อมูลครบถ้วนนะครับ ก็ให้โรงเรียนเหล่านี้นะครับ ไปยืนยันข้อมูลซะนะครับ ก็คือโรงเรียนเหล่านี้นะครับ ท่านคลิกรายชื่อจะออกมานะครับ เช่น กลุ่มยังไม่บันทึกข้อมูลก็มีโรงเรียนคลองทราย โรงเรียนเพียงหลวงใน หลายภาคนะครับ ก็ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ นะครับ ก็จะมีชื่อเหล่านี้ อันนี้คือ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการมาดูแดชบอร์ด อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องการหนุนเสริมนะครับ ก็จะมีภาคอีสานส่งมาเยอะที่สุดนะครับในตอนนี้ ถัดมาก็เป็นภาคกลาง ถัดมาก็เป็นภาคใต้นะครับที่เข้าหนุนเสริม ทีนี้มีอีกเมนูหนึ่งที่โรงเรียนจะเข้ามาดูได้นะครับ ก็คือการตรวจสอบ โรงเรียนและทีมหนุนเสริมก็ดูได้นะครับอันนี้ ก็จะมีข้อมูลพื้นฐานนะครับ แล้วก็การประเมินของครูของผอ.แล้วก็ทีมหนุนเสริมนะครับ ทีมหนุนเสริมในส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าไปประเมินนะครับ ให้ท่านเข้าไปประเมินให้หน่อยนะครับ ให้ท่านเข้าไปประเมินให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะแยกดูอย่างเช่น สมมุติถ้าอยู่ทางภาคอีสานอยู่ชัยภูมิเขต3ท่านคลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะเห็นเฉพาะชัยภูมิเขต3มี 22 โรงเรียน ที่ยังไม่เข้าไปบันทึกนะครับ มี อะไรที่สีเขียวแล้วบ้าง อะไรที่สีแดงอยู่นะครับ ก็เข้าไปประเมินแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปติดตามดูนะครับ โอเค ก็ฝากทีมหนุนเสริมแต่ละภาคนะครับ เข้าไป ดูข้อมูลแล้วก็ช่วยโทรประสานติดตาม ให้กับโรงเรียนได้ดำเนินการ บันทึกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ เราจะได้รายงานงวดที่ 1ด้วยกันนะครับ ขอขอบพระคุณทีมหนุนเสริมและทีมภาคทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ